สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำครับท่านผู้ชมครับท่าน ผู้มีเกียรติครับ สำหรับท่านที่ กำลังสนใจปลูก เสาวรสนะครับ ตอนนี้ที่สวนคนเกษตรจชตนะครับ ก็มีกล้าพันธุ์เสาวรสเสียบยอดนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราเสียบนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราเสียบนะครับ ตอนนี้เสียบติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีอยู่หลายร้อยต้นนะครับ รอบนี้ใครที่ ต้องการนะครับอยากจะได้เสาวรส ไปปลูกนะครับ รุ่นนี้ก็เป็น พันธุ์เสาวรสบรูไนทั้งหมดเลยนะครับ ท่านที่สนอกสนใจนะครับ อยากได้ต้นพันธุ์นะครับ ต้องการอยากจะได้ต้นพันธุ์ไปปลูกนะครับ ก็ทักทายมานะครับนี่นะครับก็ มีร้อยกว่าต้นนะครับ ทักทายกันเข้ามาครับเสาวรสพันธุ์บรูไน เสียบยอดนะครับ เสียบยอดมีทั้งแบบถุงเล็กและก็ถุงใหญ่นะครับ นี่นี่แบบถุงเล็กนะครับนี่ นี่นะครับ นี่คือแบบถุงเล็กนะครับจะมางี้ นี่คือแบบถุงใหญ่นะครับ ท่านอยากจะได้ถุงเล็กถุงใหญ่ก็ ทักทายมานะครับ นี่คือถุงใหญ่นะครับ นี่คือแบบถุงใหญ่ นี่คือแบบถุงเล็กนะครับ ทักทายกันเข้ามาครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับสวนคนเกษตรจชตนะครับ ก็มาบอกกล่าวนะครับสำหรับท่านที่รอคอยต้น เสาวรสนะครับ ทักทายกันเข้ามา โอเคครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ มาบอกกล่าวกันนะครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ